ณ ป่าลึกแสนสงบ ลิงจอมซนหมีใจดี และช้างผู้เงียบขรึม ได้พบกันครั้งแรกใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่า ลิงห้อยโหนจากกิ่งไม้ พร้อมหัวเราะเสียงใส ทักทายเพื่อนใหม่ด้วยความตื่นเต้น หมีอ้วนกำลังดมดอกไม้ ยิ้มให้ลิงอย่างอ่อนโยน ขณะที่ช้างยืนสงบ สายตาเปี่ยมด้วยความเมตตา พวกเขายังไม่รู้เลยว่า การพบกันในวันนี้ จะนำไปสู่มิตรภาพ และบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิต สายลมอ่อนพัดผ่านใบไม้พริ้วไหว เหมือนธรรมชาติกำลังยินดีต้อนรับมิตรภาพบทใหม่ ทั้งสามใช้เวลายามเช้า เล่นสนุกกันใต้ต้นไม้ใหญ่ ลิงไต่เถาวัลย์ไปมาอย่างคล่องแคล่ว หมีหัวเราะเสียงดัง พลางตบมือเชียร์ ขณะที่ช้างพ่นน้ำให้เย็นฉ่ำกลางอากาศ เสียงหัวเราะก้องกังวานไปทั่วป่า ความสุขของพวกเขา ช่างสดใสและไร้เดียงสา แม้จะต่างสายพันธุ์ แต่ความสนุกไม่เคยแบ่งแยก พวกเขาเริ่มรู้ว่า บางครั้งเพื่อนแท้ไม่ได้ดูที่รูปลักษณ์ แต่ดูที่หัวใจ แต่แล้วความขัดแย้งก็เกิดขึ้น ลิงไม่พอใจที่หมีแย่งกล้วยที่เขาเจอก่อน หมีอธิบายว่าไม่รู้ว่าลิงต้องการมันจริงๆ ขณะที่ช้างพยายามไกล่เกลี่ยด้วยความสงบ ท่ามกลางเสียงลมแรง และเมฆครึ้มมิตรภาพเริ่มสั่นคลอนเล็กน้อย พวกเขาเงียบลงหัวใจเต็มไปด้วยคำถาม เราจะยังเป็นเพื่อนกันได้ไหม เมื่อมีปัญหา เมื่อต่างฝ่ายต่างไม่ยอมถอย ลิงตัดสินใจจากไปก่อน หมีนั่งนิ่งไม่พูดอะไร ช้างเฝ้ามองเพื่อนทั้งสองอย่างหนักใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม แม้จะยังรักกันอยู่ในใจ บางครั้งความเงียบคือบทเรียนที่ดีที่สุด ช้างรีบใช้ร่างใหญ่ บังฝนให้หมีที่สั่นด้วยความหนาว ลิงซ่อนอยู่บนต้นไม้สูง ท่ามกลางสายฝนที่ตกไม่หยุด ร่างกายเปียกปอนและสั่นเทา แม้จะห่างกัน แต่สายตาของทั้งสามต่างมองหากัน ความกลัวและความห่วงใย ได้สลายความโกรธที่เคยมี ในพายุนี้พวกเขากำลังเรียนรู้ว่า มิตรภาพ ไม่ควรถูกปล่อยให้จมหายไปกับสายฝน เสียงกิ่งไม้เปราะหักกลางพายุ ทำให้ลิงร่วงลงจากต้นไม้สูง เสียงร้องของเขาทำให้หมีและช้าง รีบหันมาด้วยความตกใจ ร่างเล็กของลิงลอยกลางอากาศ ก่อนจะกระแทกพื้นอย่างแรง ความเจ็บปวดฉายชัดในแววตาของลิง ขณะที่น้ำตาไหลปนสายฝน หมีและช้างไม่ลังเล รีบวิ่งฝ่าพายุเข้าไปหาเพื่อนทันที แม้ฝนจะยังตกหนัก แต่ช้างค่อยๆใช้งวงยกตัวลิงขึ้นอย่างอ่อนโยน หมีใช้ใบไม้ใหญ่มากันฝนให้ ลิงมองทั้งสองด้วยน้ำตาเต็มตา เขาไม่คิดเลยว่าเพื่อนที่เคยโกรธกัน จะกลับมาช่วยโดยไม่ลังเล ในวินาทีนั้น เขารู้ว่ามิตรภาพแท้ไม่เคยทิ้งกัน แม้ในวันที่อ่อนแอที่สุด พวกเขาก็ยังเป็นที่พักพิงของกันและกัน ทั้งสามหลบเข้าถ้ำเล็กๆริมลำธาร ในขณะที่พายุยังคงโหมกระหน่ำภายนอก ลิงนอนพิงหมี ร่างที่อบอุ่นของหมีช่วยให้เขาอุ่นใจขึ้น ช้างใช้ใบไม้โบกเบาๆ เพื่อให้ลิงรู้สึกสบาย แม้จะหนาวเหน็บและเปียกปอน แต่หัวใจกลับอบอุ่นยิ่งกว่าแสงแดด ในความเงียบสงบ เสียงลมหายใจของทั้งสาม ประสานกันเป็นจังหวะแห่งมิตรภาพ รุ่งเช้าแสงแดดส่องเข้ามาภายในถ้ำอย่างอบอุ่น ลิงลืมตาอย่างอ่อนแรง แต่รอยยิ้มเริ่มกลับคืนมาอีกครั้ง หมีดูสดชื่นกว่าเดิม ในขณะที่ช้างมองออกไปนอกถ้ำด้วยสายตาสงบ เสียงนกร้องรับเช้าใหม่ เหมือนป่าทั้งป่ากำลังยินดี วันที่เต็มไปด้วยความหวังได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ใต้แสงแดดอ่อนๆ ลิงเริ่มพูดถึงสิ่งที่เขารู้สึกเสียใจในวันนั้น เขายอมรับว่าเขาใจร้อนเกินไป และไม่ฟังเหตุผลของหมี หมีพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะพูดขอโทษกลับไปเช่นกัน ช้างฟังทั้งสองอย่างเงียบๆ แล้วกล่าวว่า เพื่อนแท้ต้องรู้จักให้อภัย น้ำตาแห่งความเข้าใจ ไหลพร้อมรอยยิ้มแรกของวันใหม่ เสียงหัวเราะกลับมาอีกครั้งในป่าแห่งนี้ ลิงโหนเถาวัลย์ไปมา หัวเราะเสียงใส ขณะที่หมีคอยรับเขาอย่างมั่นใจ ช้างพ่นน้ำโค้งเป็นรุ้ง สีสดใสสะท้อนแดดยามบ่าย บัดนี้ มิตรภาพของทั้งสามแน่นแฟ้นกว่าเดิม พวกเขาไม่ใช่แค่เพื่อนเล่น แต่คือครอบครัวจากหัวใจ ในยามบ่าย ทั้งสามรวบรวมผลไม้จากทั่วป่า ลิงแบ่งกล้วยหมีมีเบอร์รี่ และช้างนำมะม่วงหวานฉ่ำมาด้วย พวกเขาวางผลไม้บนใบไม้ใหญ่ แล้วนั่งล้อมวงกินร่วมกัน รอยยิ้มเปื้อนปากพร้อมคราบผลไม้ แทนคำว่าขอบคุณที่ไม่ต้องพูด เพราะความสุขจริงๆ นั้นคือการแบ่งปันให้กัน หลังผ่านประสบการณ์มากมาย พวกเขาเริ่มสอนบทเรียนให้สัตว์ตัวเล็กๆ ช้างพูดถึงความเข้าใจ ลิงอธิบายด้วยท่าทางสนุกสนาน หมีโอบกอดกระต่ายขี้อาย ให้กล้าพูดความรู้สึก เด็กสัตว์นั่งฟังตาโตเต็มไปด้วยความสนใจ บทเรียนของพวกเขา ไม่ใช่แค่เรื่องการอยู่ร่วมกัน แต่คือการเป็นเพื่อนแท้ บนเนินเขายามเย็น ทั้งสามนั่งมองพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ลิงซบไหล่หมี ช้างใช้งวงโอบทั้งสองไว้อย่างอบอุ่น แม้วันนี้จะจบลง แต่มิตรภาพของพวกเขาจะไม่มีวันสิ้นสุด ใต้ท้องฟ้าสีส้มอมม่วง พวกเขารู้ว่าได้พบสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่กล้วยไม่ใช่ผลไม้ แต่คือหัวใจที่รักกันจริง ในค่ำคืนนั้น ทั้งป่ารวมตัวกันเฉลิมฉลองมิตรภาพ ของลิงหมีและช้าง ลิงแสดงมายากล หมีเต้นรำ ส่วนช้างบรรเลงเสียงดนตรีจากท่อไม้ไผ่ แสงไฟสว่างไสวทั่วป่า สีสันสดใสเต็มไปหมด เสียงหัวเราะเสียงเพลง และเสียงแห่งความรักดังก้อง และนี่ คือนิทานที่ไม่ได้มีตอนจบ เพราะมิตรภาพของพวกเขาจะอยู่ตลอดไป